สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ก็พามายางเลาะเบิง ผลผลิตพี่น้อง จองคิวรถเกี่ยวไว้แล้ว มาเบิงเขาดูพี่น้องเอ้ย ล่มทาแล้วพี่น้อง เพิ่งล่มได้ 3-4 มื้อนี่แหละพี่น้อง ล่มตอนที่ เขาเกี่ยวเขาแก่ก่อนเนาะเขาแก่ก่อน ไข่อยู่เขาแก่ก่อนพี่น้อง ถ้ามันล่มตอนที่เขายังอ่อนๆอยู่นี่ เขาจะบ่แก่ได้พี่น้องอันนี้ถือว่าเขาแก่อยู่นี่พี่น้อง เห็นบ่ ถือว่าแก่จนสุดฟักอยู่พี่น้อง ได้ทาแล้วคาทาไปแล้วพี่น้องเอ้ยผุนหน้า จนหอดเทียงหน้าผุนพี่น้อง อันนี้ปลายหน้าเนาะ จนหอดเทียงหน้า หน้า3 ไร่พี่น้องได้เมียบทาเพิ่นคือเก่า แต่ว่าเจ้าของรถเพิ่นก็มาบอกแล้วล่ะพี่น้อง เขาคิ้วพี่น้องเอ้ยรถเกี่ยว ใจลมๆหมดแล้วพี่น้องอะ เป็นจังไดเพราะว่า ใช้รถเกี่ยวมันสะดวกไหม มันง่ายไหมพี่น้อง เกี่ยวมือเดียวก็แล้ว ถ้าโดนอยู่แต่ว่าเกี่ยวมือเดียวถ้าได้เฮ็ดเนี่ยแล้ว บ่มีเวลามาเกี่ยวเนาะพี่น้องยากเด้ บุคลากรบ่ครบพี่น้องหน่อยคนโพด เฮ็ดหน้าหน่อยคนแต่ว่ายามกินกินหลายคนอยู่พี่น้อง <laughs> ลูกเต้านี่ล่ะ เอาข้าไปเรียนหนังสือหนังหาพี่น้อง ผิดกับธงนี่พี่น้องเอ้ย พระเจ้าดูดูเบิ่งดูพี่น้อง สิเลี้ยวแล้ว พระเจ้าว่างเนาะ อีปูอีปูอีปูพี่น้อง อีปูมาไตนมเนียมนมเนียมอยู่ เนี่ย มันล่มเข้ากับเกี้ยว ก็เอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิธีเพิ่นเกี่ยวพี่น้อง วิธีเพิ่นเกี่ยวเขาล่มเนาะพี่น้อง
เรือคอนตะกูนะ
โอ้ยพาข่อยได้เด้อเจ้า พาข่อยแน่ เสี้ยนเกี่ยวเขาล่มพี่น้องเอ้ยเอาเกี่ยวให้เพิ่นเบิ่งดูนะ
เอากับเกี่ยวกันหลา
เอาเกี่ยวเขาล่มเอาเกี่ยวตักเอาพี่น้อง แต่ว่าปวดแอวจักหน่อยซัวแล้วเป็นไห้โอ้ย ยามมื้อแลงก็กินยาแก้ปวดแอวตัว แล้วพี่น้องคอยเกี่ยวตักเอาปีนี้เขา ต้นเขามันสูงขามันยาวฝนดีพี่น้อง ฝนดีให้ เขางามบัดนี้ เขางามแต่ว่าฮวงงามบ่เพิ่นว่าถ้าสูงหลายนี่มันก็จ่อยเนาะ เนี่ย เพิ่นว่าผู้เฒ่าพาว่า เนี่ยเพิ่นว่าถ้าขามันสูงหลายเม็ดเขาเฮาสิจ่อย ฮวงมันสิ บ่ยาวบ่ตรงว่าซั่นมันก็ส่งสิแม่นความเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันอัน เขาเอิ้นว่าหยังก็ มันเอาไปบำรุงขามันโพดเนาะ แต่ว่าก็ ฮวงดกอยู่พี่น้องฮวงหลายอยู่ ฮวงหลายอยู่ดอกพี่น้องฮวงหลายอยู่ก็บ่ขี้ร้าย ไข่อยู่ อันนี้เราสิสีเอาคือสิตีนะคือเจ้าสิตี ตีบ่ ตีเอาบ่
เกี่ยวละ
แม่นบ่ป้าดจะแม่นดูเนาะเจ้าเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ดูคักดูเนี่ย คนดูคนมันพี่น้องนี่ฟ่อนเขาพี่น้อง ฟ่อนข้าว ตากไว้ สามแดดสี่แดดบัดนี้จังค่อยมาเก็บพี่น้อง ขนไปใช้ล้านบัดนี้ เอาผ้ายางต่อเด้อพี่น้องบัดนี้ ยางต่อยางต่อเอามาทงนี่ ทงของยายจิ๋วนี่ ล่ม ท่านี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าไล่เดียวกันอยู่ ปานพัดมีบ่พี่น้อง ไปไล่เดียวกันอยู่ เขาเจ้าว่ารถมันตักได้อยู่มันม่ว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 นขึ้นแล้วตักได้อยู่ เดี๋ยวมือเพิ่นเกี่ยวนี่เดี๋ยวยายจิ๋วสิ ถ่ายให้เบิ่ง พี่น้อง ถ้ารอชมเนาะค่ะ คิดว่าถ้ามาท่านเพิ่นเนาะพี่น้อง ย่างเลาะย่างเลาะพี่น้อง ให้นี่ก็ล่ม ให้นี่มีน้ำซะแม่พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวสิพา ย่างออกไปแล้วพี่น้อง ย่างไปเที่ยงหน้า เบิ่งมัดเขาพี่น้อง เอาผู้ใดบ่เคยเห็นหน้าเอาสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เนี่ยเพิ่นมัดเขา เอาตอกมามัด ตอกสมัยนี้เพิ่นก็ซื้อเอาเด้อพี่น้อง 1,100 กว่าบาท แถวบ้านยายจิ๋วเดี๋ยวนี้150แล้วตอกก็ได้เป็นราคา ไผมีไม้ไผ่ก็เอามาจัก เป็นเงินเป็นคำพี่น้อง แต่ต่อไปคาดการว่า ก็สิหายไป เพราะว่ารถเกี่ยวมาแทนเนาะพี่น้อง ก็สิมีคือเก่าแต่ว่าก็สิน้อยลงคือจังสมัยแต่ ยายจิ๋วน้อยๆหั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดนาแบบโบราณเนาะ ตั้งแต่สมัยแบบว่าล้านเนี่ยเอาขี้ควายเนาะ เอาขี้ควายมาใส่น้ำมาละเลง แล้วก็ เกี่ยวตู้เฟี้ยงออก เกี่ยวตู้เฟี้ยงออกเนาะแล้วก็เอามาทาเป็นล้านนะพี่น้อง ตะกี้เฮ็ดแบบนั้น หน้าโบราณแต่เดี๋ยวนี้ยังบ่มีพี่น้องเอ้ยหมดละ ยามฝนตกใส่นะตั้งแต่กี้เนาะ ฝนตกใส่โอ้ยลานขี้ควาย เป็นไฮไลท์พี่น้อง ผุขึ้นเนาะ เอาเขามายามแม่ข่อยก่อนคนละแก่ละมุมพี่น้อง หน้าสามแถวพี่น้อง หน้าเฮ็ดคนละทง ซุ่มนั้นแล้วก็เกี่ยวแล้ว ตากไว้ เกี่ยวผู้เดียวบ่ยาย เกี่ยวคนเดียวเหรอ บ่มีหมู่บ่มื้อนี่ บ่มีเพี้ยนร่วมงานติ และผู้เฒ่าเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ยดูอะไร ข้านเอาหลาน ข้านเว้ากับเด็กน้อย เฮ็ดนาตัว กินข้าวทง แนวเพิ่มพลังน้ำส้ม เอาพี่น้องเกษตรกรที่อายุเยอะที่สุด70เลยเหรอเด้พี่น้อง เราของมันอยู่
74แล้วจะ75แล้ว
คนหนุ่ม คนหนุ่ม คนหนุ่มบ่มาเฮ็ดเด้คน10กว่าบ่มาเด้พี่น้องเศร้าแล้วเด้คน10กว่า เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องคน10กว่า ต่อไปใช้เครื่องจักรกลแทน การเฮ็ดนา ก็คือเว้ามาองหนึ่งล่ะพี่น้องเอ้ยเว้าเลี้ยงลานเนาะเฮ็ดลานตะกี้เฮ็ดลานบัดนี้ก็ ยามจังซี่เนาะเฮามัดข้าวแล้วเฮาก็เอาหลาวหาบพี่น้อง เอาหลาวหาบ ท่อนใส่ลานบัดนี้พี่น้องโอ้ยหลาวก็หาก็บ่มีเนาะพี่น้องบัด แต่ว่าบ้านยายจิ๋วมีอยู่เด้อหลาว เหลือไว้อยู่อันหนึงพี่น้อง เหลือไว้อัน ถ้าเบิ่ง พอได้ใช้อยู่เด้อล่ะพี่น้อง เอาเราเกี่ยวข้าวล้มค่อยตักเอาพี่น้องไปไวบ่ได้ เฮ็ดไปซั่นล่ะชาวไร่ชาวนาพอได้เงินนั่น พอได้เงินหลวงเพิ่นช่วยอั่น ค่าเมล็ดพันธุ์พี่น้อง เพิ่นบ่ช่วยก็เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ ชีวิตชาวนาเขา
มีหน้าก็เฮ็ด
สายเลือดแล้ว มีนาแต่ว่าถ้าสิไปเช่านี่ก็คือสิบ่คือเนาะ ก็เฮ็ดไป สายเลือดเกษตรกร มีข้าวกินมีนาเฮ็ดมีข้าวกินก็ดี แต่ว่าเงินอืดอืดแต่ว่าข้าว บ่อึดปานใดโอ้ถ้าข้าวอึดนี่ตกไกลละพี่น้องเอ้ย เงินก็หาพอได้ใช้นี่ล่ะ มันนอกคอกนาเฮาเนาะพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะ เอาเกี่ยวเกี่ยวเต็กเต็กเต็ก กำที่สาม สี่กำห้ากำพุ่นแหล้วพี่น้องเอ้ย ไฮ่นาข่อยน้ำก็บ่แห้งพี่น้องเอ้ย เป่งไว้ เอารถมาเกี่ยวเป็นแนวใดน้อบาดนี้ เพิ่นสิเกี่ยวได้บ่ ลมเป็นลาวเนาะพี่น้อง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง คนอยู่ท่งอยู่ท่าอยู่บ้านเงียบสงัดเลยพี่น้อง เบิ่งกองเฟืองพี่น้อง เป็นตาเฮ็ดเห็ดเฟืองบ่พี่น้อง ยายจิ๋วว่าจะเอาไปเฮ็ดเห็ดเฟืองอยู่พี่น้อง เดี๋ยวรอว่างๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอว่างๆก่อนเนาะจ้ะ ให้แล้วข้าวแล้วน้ำก่อนพี่น้อง เพราะว่าอันนี้เฒ่าพ่อลาวสีก่อนเนาะ อันลาวแล้วข้าวเจ้าก่อน แล้วก็ลาวก็สีไปก่อน เห็นกองเฟืองนี่ก็เฮ็ดเห็ดเฟืองพี่น้อง นานี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดเห็ดเฟือง เอา ชมบรรยากาศท่งเนาะค่ะเนาะ อาจ้า มื้อนี้ก็มีแค่นี้เด้อ พาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ย พามาชมท่งชมท่า ชมท่งเนาะ ชาวนาก็ชมท่งนี่แหละพี่น้อง เบิ่งไฮ่เบิ่งนาจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า ขอบคุณจ้า